สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่าภายในใจส่วนลึกที่เขาอยากจะบอกกับคุณพูดกับคุณในตอนนี้เวลานี้เลยอะค่ะ คืออะไร มาดูกันนะคะ ภายในใจส่วนลึกของเขา เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ใบแรก 8 เหรียญนะคะ 1 ไม้เท้า Devil นะคะ The Star 6 ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ Knight ถือเหรียญนะคะ Hermit ค่ะ 6 ดาบ Wheel of Fortune นะคะ ใต้สำรับเป็น Queen ถือเหรียญนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ความในใจส่วนลึกของเขา เขาอยากจะบอกว่า เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ เขาอยากให้คุณและเขาได้มีโอกาสได้แบบ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปได้ อย่างสวยงามอย่างสำเร็จ เขาเฝ้ารอนะคะ เฝ้ารอปาฏิหาริย์ เขาเฝ้ารอว่าเมื่อไรคุณและเขานะคะ ถึงจะสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปถึงฝั่งฝันได้อย่างที่คุณกับเขาอาจจะเคยหวังกันไว้นะคะ The Star เนี่ย ตอนนี้เวลาเนี้ยถ้าในกรณีคนคนนี้กับคุณมีการ move on ไปจากกันหรือหันหลังให้กันยังไงก็ตามแต่ คนคนนี้ยังคงเฝ้ารอการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ยังคงเฝ้ารอการกลับมาเอาชนะใจคุณ นะคะ การที่เขาเงียบไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงคุณภายในใจส่วนลึกของเขา เขาอยากจะบอกว่า เขาค่อนข้างที่จะแบบ หลงไหลเสน่หาคลั่งรักคุณหนักมากๆ แล้วเขาก็แอบหึงแอบหวงคุณด้วยนะ Devil คือใจเขามันร้อนระอุไปหมดนะคะ อยากพูดอยากคุย เขามองว่าคุณเป็นคนที่ยังคงมีค่าในใจเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ Queen ถือเหรียญ เขาอยากได้รับโอกาสนั้น เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณให้ได้ไกลกว่านี้ และอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณที่มันดีกว่านี้ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์คุณมันแบบ มันไปถึงฝั่งฝันกันนะคะ ตอนนี้เขากำลังพยายามหาคิดวิถีทางว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้ความสัมพันธ์คุณสำเร็จได้ นะคะ ไพ่6ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่อยากเอาชนะใจคุณ เขาอยากจะทำทุกอย่างที่จะให้ได้คุณมาเริ่มต้นกับเขา นะ เขายังคงรู้สึกแบบมองเห็นคุณค่าในตัวคุณตลอด แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มากๆในความรู้สึกของเขา Devil กับ The Star นะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีทั้งความหึงความหวง นะคะ ไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้คุณ แล้วก็มีความรู้สึกแบบมีความหลงไหลคลั่งไคล้อะค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกภายในใจของเขา มันทำให้เขาไม่สามารถ ลืมคุณได้หรือหยุดมองคุณได้เลย หรือไม่สามารถที่จะไปไหนจากคุณได้เลย นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ความรู้สึกของเขามาดูกันนะคะ สับสนนะคะ หึงหวงนี่ไง <laughs> นะคะ ต่อมา สักวันหนึ่งนะคะ เขาหึงคุณมากอะ เจ็บปวดด้วยนะ เขามีความเจ็บปวดนะคะ สิ้นหวัง เบื่อ เชื่อใจนะคะ มีเสน่ห์เห็นไหม เขารู้สึกแบบนั้นกับคุณจริงๆนะ พรหมลิขิตค่ะ คงเดิม เขายังคงเดิมกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณน่ารักอะ ต่อมานะคะ รู้สึกดี ซื่อสัตย์นะคะ เขาบอกว่าเขายังคงรักและซื่อสัตย์กับคุณนะ รักเสมอและประโยคสุดท้ายนะคะ เขาชอบคุณ เห็นไหม เขาหลงเสน่ห์จริงๆนะ เขามองว่าคุณดูดีมากอะ คุณดูมีค่า แล้วคุณก็มีเสน่ห์ที่เขาลืมไม่ได้จริงๆ เขาชอบหึงหวงคุณด้วย นี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเขานะคะ ภายในใจส่วนลึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Inner Message ใบน้อยเนาะ เป็นประโยคสั้นๆนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้เวลานี้ ก็ฝากกดติดตามให้ก๊อฟด้วยนะคะ Subscribe Like Share นะ แล้วก็ติดตามในช่อง YouTube แอป TikTok เพจ Facebook Lida Tarot กันด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ lida_tarot เข้าไปได้นะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ